พี่ก็เห็นว่าเราก็ตีกันหน้าสื่อไปเลยก็
ก็จะเป็น feel นั้น
เออมัน
เป็นก็ปกติมันก็จะมีบ้างที่ไม่ถูกใจลิ้นกับฟันตีกันบ้างแต่สุดท้ายเราก็คุยกันก็รักกันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบอุ้ยฉันจะไม่ยุ่งอะไรเงี้ยไม่อะไรเงี้ย
เราก็รักกัน
อย่างบอสเอ่ยปากมาพูดเนี้ยเราเคยแบบบอสเรียกเราไปคุยบ้างไหม
บอสอาจจะไม่ได้เรียกโดยตรงแต่ว่าจะเป็นทางกรรมการในบริษัทที่เรียกเราเข้าไปครั้งหนึ่งที่ ไม่มองหน้ากันเลย
เกิน
เออมาคู่เลยนะ
<laughs> ใช่ มีการเรียกเข้าไปว่าเหมือนแบบสาเหตุมันเกิดจากอะไร
อืม
ก็เลยได้มีโอกาสได้พูดความคิดของแต่ละคนแชร์กันอะไรเงี้ยพอถึงจุดตรงนั้นก็มันเหมือนมันต้องยอมลดกันคนละ 50-50
อืม
แล้วก็รับฟังกันมากขึ้น
แฟนคลับหรืออะไรยังไงบ้าง
ก็มีผลนะแฟนคลับก็มีผลอย่างบางทีเหมือนแบบอาจจะเป็นส่วนเล็กๆที่ทำให้รู้สึกว่าเราแบบไม่ค่อยอยากเข้าใกล้กันเพราะว่าส่วนมากก็มาจากทางพวกเราด้วยหนึ่งบางทีอย่างที่บอกไปคิดไปเอง
อืม
ไม่เป็นแบบว่าคู่เราเหมือนแบบห่างห่างกันอะไรอย่างเงี้ยไปจนเมื่อวานบอสก็บอกว่าเป็นแบบคู่ผีผลักอะไรบางทีก็มีแบบบ้างแบบไม่เข้าใจเป็นผู้หญิงเวลาอยู่ด้วยกันมันก็มีบางครั้งอะไรอย่างเงี้ย
บอสเหรอ
เออใช่บอสบอกเออมาสัมภาษณ์มา
เมื่อวานบอสสัมภาษณ์มาแบบนี้ อ่า
ก็จริง
อ่าก็
<laughs> จริงก็หมายถึงว่าก็อาจจะเป็นจุดขายที่ทำให้แฟนคลับเขาเห็นถึงความเลียวอะก็คือเวลาที่ปกติ
อ่า
อาจจะเหมือนแบบถ้าสมมติเวลา1 2 3 4เวลาอยู่หน้ากล้องอาจจะต้องคุยกันอะไรเงี้ยแต่บางทีถ้าสมมติว่ามันมีจุดที่เรารู้สึกแบบยังไม่พร้อมที่จะคุยก็ยังไม่คุย
ก็ไม่ พี่ก็เห็นว่าเราก็ตีกันหน้าสื่อไปเลยก็
ก็จะเป็น feel นั้น
เออมัน
เป็นก็ปกติหนูว่ามันเป็นปกติของมนุษย์ผู้หญิงที่เราก็ไม่ได้โตมาแบบด้วยกันไม่ได้ถูกแบบว่าซึมซับมาด้วยกันมันเริ่มมาจากการแข่งขันนางงามอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีบ้างที่ไม่ถูกใจลิ้นกับฟันตีกันบ้างแต่สุดท้ายเราก็คุยกันก็รักกันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบอุ้ยฉันจะไม่ยุ่งอะไรเงี้ยไม่อะไรเงี้ยค่ะทุกวันนี้ก็รักกันดีนะคะ
เราก็รักกัน มีการจูนเคลียร์กันไหมว่าจุดไหนที่ฉันแบบ
เออว่ามันเออมัน
ไม่เข้ากับเธอเลย
มีก็บอกว่าแบบ
มีการบอกคุยกันไหม
มี
ก็มีบ่อย
บ่อย
ก็บ่อย
<laughs> มีบ่อย
จริงๆก่อนหน้านี้ ก็บ่อยค่ะก็มีการแบบคุยกันบ้างว่าเหมือนแบบจุดไหนที่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแต่คือหลังๆมันก็ต้องยอมรับว่า
อืม
เหมือนเวลามันกระชับมากขึ้นที่จะมีโอกาสได้ทำงานด้วยกันหรือได้อยู่ด้วยกันเราก็รู้สึกว่าใช้เวลาที่เหลือให้เต็มที่กับสิ่งที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนึ่งเรื่องความมืออาชีพหรือว่าการอยู่ด้วยกันถ้าไม่พอใจเรื่องอะไรก็คือต้องคุยกันเลยจะได้ไม่ต้องแบบ
อืม
ให้มันมีโมเมนต์ที่ก่อนหน้านี้มันเคยเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
การคุยมันช่วยได้เยอะเลย
เยอะค่ะเยอะ
ก็เยอะเยอะค่ะเยอะ
ปรับจูนกันบ่อยไหมแบบบ่อยขนาดไหน
เออเวลามี
กว่าจะมาเป็นอิงฟ้า-ชาล็อต
อิงฟ้าใช่ไหม
หนูว่าปรับจูนด้วยกันไม่ได้บ่อยแต่ว่าการทลายกำแพงของแต่ละคนที่มันทำไปเองโดยไม่รู้ตัวมันเลยได้
ที่ยังอยู่ตอนเนี้ย
อิงล็อตในเวอร์ชัน2025 ที่ทุกคนได้เห็นกันแบบดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปนี่แหละค่ะ
มีอะไรที่แบบว่าชาล็อตชอบอิงฟ้าอิงฟ้าชอบชาล็อตตอนนี้บ้างไหมคะ
ตอนนี้เหรอ
อ๋อ เธอฉันชอบเวอร์ชันแบบ2025ของเธอมากบอกอิงฟ้าหน่อย
คือหนูไม่รู้นะแต่หมายถึงว่าหนูกล้าเล่นกับเขามากขึ้นโดยที่หนูไม่ได้ห่วงว่าเขาจะรำคาญหรืออะไรเราไหมบางทีเราก็ไปเกาะแกะเขาซึ่งเมื่อก่อนเราก็จะไม่กล้าไงแบบเฮ้ยอยากจะกอดก็ไม่กล้ากลัวเอ้ยเขาจะหาว่าเราไม่ให้เกียรติไหมแต่เดี๋ยวนี้คือแบบกอดก็คืออยากกอดก็กอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กอดให้ดูได้ไหมตอนนี้เลย
เออก่อนอย่างนี้
ก็กอดได้ ชอบไหมหนูไม่รู้แต่ก็คือแบบมันก็คือสิ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ย
เออ
ขออีกทีหนึ่งเมื่อกี้
อ๋อให้อีกทีได้ไหมจับภาพไม่ทัน
มัน เหมือนพี่น้องกอดกันอ่ะพี่ <laughs> ประมาณนี้
อ๋อพี่น้องนี่แหละอิงฟ้าแล้วชอบอะไร 2025 ชาลอตเนี่ยเออ
กอด พี่ฟ้าเออชอบไหม moment น้อง
แล้วชอบที่เขาโตขึ้น
กอดเรา อ๋อ
มีสติมากขึ้นแล้วก็
สดใสขึ้น
ไม่คิดเยอะ
ค่ะ
ไม่ <laughs> หมายถึงว่าไม่คิดเยอะในการที่จะต้องแบบทำอะไรก็แล้วแต่ต้องอย่างที่บอกบางทีมันเกิดจากความคิดมากคิดไปเองคิดนั่นนี่นู่นซึ่งเราก็รู้สึกว่าจริงๆเราก
อืมอืม็อืม
อยากให้เขาเป็นเหมือนน้องๆทั่วไปที่สามารถเข้ามาเล่นเข้ามาคุยกันได้อะไรเงี้ยพอทีถ้าคิดเยอะบางทีเราเข้าไม่ถึงว่าแบบเฮ้ย
อืม
คิดอะไรอยู่หรืออะไรเงี้ยหรือว่าบางทีเราแบบไม่ได้มีเวลามากที่จะแบบมานั่ง
เป็นคนคิดเยอะ
ปรับจูนเออ
เคลียร์กันวันบางทีคิวไม่ตรงกันบางทีนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาแบบหนึ่งคือไม่ต้องคิดเยอะสองก็คือพอเริ่มโตขึ้นเขาจะเริ่มคิดได้เองว่าโอเค
เออ
ว่าเวลาอยู่ด้วยกันหรือเวลาแบบอยู่โดยภาพรวมอะไรเงี้ยมันจะสดใสขึ้นหรือว่ามันจะมีความสนุก enjoy มากขึ้นซึ่งว่าคิดว่าทุกคนก็น่าจะสัมผัสได้ที่เห็นในปีนี้
อยากให้แซวอยากให้เล่นบ้างเฉยๆประมาณนั้น
เออแล้วอิงฟ้าไม่อยากกอดชาลอตหน่อยหรอ
เออพี่ฟ้ากอดไหม
เมื่อกี้ชาลอตกอดเราฉ่ำแล้วนะ
เขาชอบ
ห้าสี่สามสอง
ที่ ตีกันเขาชอบซึนแบบว่าแต่กอดก็ไม่กอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ พี่น้องกอดกันจริงปะเนี่ย
กอดกัน
ดู
สาววายปะเนี่ย
ขออนุญาตถามอย่างคู่เรามีความห่างเนี้ยอย่างบอสเอ่ยปากมาพูดเนี้ยเราเคยแบบบอสเรียกเราไปคุยบ้าง
เรียก
ปรับ
ไหมแบบความห่าง
ไปคุย ไป
ทัศนคติอย่างนี้
ของเราอย่างเงี้ย
ปรับไปปรับคุยกัน
เลย
บอสอาจจะไม่ได้เรียกโดยตรงแต่ว่าจะเป็นทางกรรมการในบริษัทที่เรียกเราเข้าไป หมายถึงว่าบางทีแบบมันเคยมีครั้งหนึ่งที่ ไม่มองหน้ากันเลย
เกิน
อืม
<laughs> ใช่
มาคู่เลยเหรอ
มาครุเลยล่ะก็ได้มีการเรียกเข้าไปว่าเหมือนแบบสาเหตุมันเกิดจากอะไร ก็เลยได้มีโอกาสได้พูดความคิดของแต่ละคนแชร์กันอะไรเงี้ยพอถึงจุดตรงนั้นก็มันเหมือนมันต้องยอมลดกันคนละ50-50
อืม
แล้วก็รับฟังกันมากขึ้นอะไรเงี้ย
จริงๆด้วยการที่เราต้องปรับจูนกันเรื่อยๆเพราะอะไรบ้างเพราะแฟนคลับหรืออะไรยังไงบ้าง
ก็มีผลนะแฟนคลับก็มีผลอย่างบางทีเหมือนแบบอาจจะเป็นส่วนเล็กๆที่ทำให้รู้สึกว่าเราแบบไม่ค่อยอยากเข้าใกล้กันเพราะ
อ่า
อืมอืมเวลาเขาตีกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
จะชอบมี ก็มีบ้างแต่ว่าส่วนมากก็มาจากทางพวกเราด้วยหนึ่งบางทีอย่างที่บอกไปคิดไปเอง
อืมใช่
คิดเยอะนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวยอมรับเลยว่าเป็นคนคิดเยอะแล้วก็คิดแบบกลัวกลัวด้วยค่ะกลัวจะไม่พอใจกลัวจะไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยจนมันอาจจะทำให้บรรยากาศมันไม่น่าแบบมาคุไม่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หลังๆก็เริ่มดีขึ้นค่ะ
แต่ก็แยกกันไม่ได้คู่เราก็คือพากันจับคู่กันพากันรวยอะไรอย่างนี้เนาะเออพากันปังพากันรวย
อ๋อ พากันปังนะ
ก็ไม่เป็นก็ยังอยู่อิงหลอดนี่แหละไม่มีอิงก็มีหลอดไม่มีหลอดก็มีอิงอยู่ก็ยัง
มันต้อง
อ๋อ
มันก็ยังมีผลงานกันอยู่
เอาดีๆมีอิงมีหลอดเท่านั้น
เออ
ก็ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหน <laughs> ยังไม่ได้ไปไหน
เอออย่าชงนะอย่านี้ก่อน
แฟนคลับชอบแต่ง fic แบบไม่หนูเป็นมะเร็งเอยหนูแบบป่วยหนูอะไรอย่างเงี้ยแบบเศร้าอ่ะหนูอ่านนะหนูอ่านหนูอ่านนะ
เอา เอาเหรอ
เร็วเนาะ
ไม่มีหรอกรักกันหวานกันไม่มีอะไรเงี้ย
อ๋อเห็นคอมเมนต์แบบนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
หนูก็จะพิมพ์ว่าโอ๊ยคำเดียวแบบว่าให้รับรู้ว่าฉันเห็นแล้วนะ
เออ
ไม่เอาขมได้ไหมชีวิตจริงมันดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแซวๆเขาไปค่ะ
เออ